ไปครับ ดอกแรก พี่โดครับเป้าหมาย แล้วก็5 ดาว 5 ดาว แล้วก็ เบอร์ 7ครับโอ้โห Elasticshop รับเติมเกมออนไลน์ เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็ว มีทั้งระบบ UID และ ID Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund 100% สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พบกันในแนวทางการเปิดแพ็ค Player of the Week ในนามทีมชาติครับ POTW National มาเป้าหมายของผมคือพี่โดครับทุกคนแน่นอนใครได้พี่โดบ้าง เม้นบอกกันด้วยครับและมีแนวทางการเปิดยังไงสำหรับภาคนี้ขออนุญาตไม่เรียกว่าสูตรนะครับ แต่คลิปนี้ผมขอเรียกว่าแนวทางการเปิดแพ็ค มาทดลองกันเลยครับ แพ็คนี้มาอยู่ 11 ตัวเนาะ มีพี่โดเป็นแกนหลักเป็นตัวนำครับและมี แม็กโทมิเน่ ตัวนี้ ซัดไปแล้ว 4 ประตูในนามทีมชาตินะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซัดไปแล้ว 4 ประตูครับ แล้วมี skill super sub ทุกคนเล่นปีกนะปีกขวาและมี skill super sub ครับถ้าได้ก็ดีเนาะ โอเค มา เอาใหม่ แนวทางแรก เริ่มใหม่นะ ไปครับเปิดได้ 3 ครั้งนะ ครั้งละ 100 ทองครับ แนวทางแรก ผมขอลอง พี่โดนะ เป้าหมายของผมคือพี่โดครับ โอเค เปิดดูข้อมูลพี่โด 2 ครั้งแล้วกันเนาะ2 ตัวเดียวในตำนานใครยังจำได้บ้างครับ อ่ะภาคนี้ไม่ค่อยหวังอะไรครับ แค่แนวทาง แค่ทดลอง ขำๆ และสวอตไลท์ครับตัวนี้ก็น่าสนนะทุกคน 1 ครั้ง แล้วก็ดิแคนไลท์1 ครั้งครับ 2 1 1 แล้วกันครับมา ไปครับ ดอกแรก พี่โดครับเป้าหมาย แล้วก็ 5 ดาว 5 ดาว แล้วก็ เบอร์ 7 ครับ โอ้โหทุกคน ดอกแรก ฟุก <laughs> ฟุกสุดๆ ทุกคนเอาไปลองนะ แนวทางการเปิดแพ็คพี่โดครับ Club Selection ก็ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Club Selection <laughs> โอ้โห ดีใจจนเวอร์ โอ้ ทุกคนดอกแรก เอา จะบอกง่ายก็ง่ายเนาะ เป้าหมายของเราครับ พี่โดครับ มาแล้ว โอ้โห ขอดูค่าพลังหน่อย ว้าว ถ้าเป็นไอคอนนี่โค คือร้อยทองอะเนาะ <laughs> สู่ร้อยทองครับ ถ้าเป็นไอคอนนะ แต่นี่เป็นแนวทางการเปิดแพ็คนะครับ Player of the Week ครับ ประจำสัปดาห์นี้นะ ในนามทีมชาติครับ พี่โด ไปดูค่าพลังด้านในทุกคน เกมรุก 92 นะ การครองบอลเลี้ยงบอล 84 78 83 ส่งสั้นส่งยาวก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ 74 74 นะ Finishing ถือว่าดีเลยครับ 87 นะ ลูกโหม่งก็ค่อนข้างดีนะ โอเคเลย 86 เดี๋ยวต้องไปดูจ้ำหน่อยเนาะ แล้วลูก set piece เสียดายเนาะ ปั่นโค้งก็น้อยเนาะ แล้ว speed ก็ตามพี่โดแล้วครับ speed นะ อายุ 30 กว่าแล้ว 77 speed ต้น 76 Kicking Power โอเคเลยครับ ค่อนข้างดีเลย แรงเตะแรงเลยทีเดียวครับ ยิงแถว 2 ได้ดีครับ 92 นะ นี่ jump โอเคครับ jump 90 นะ แต่ stamina ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ โอเคทุกคน ดอกแรกประมาณนี้นะ พี่โดใช้ 2 เท้าได้ดีครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น แบบ ปานกลางนะครับ2เต็ม4ประมาณนั้น และค่าความฟิตค่อนข้างสูงด้วยเนาะ3เต็ม4นะ skill ไม่น่าแตกต่างอะไรจาก พี่โดร่างอื่นๆเนาะ Scissor Feint Sharp Turn คอป Heading Knuckle Shot Long Range Shooting ยิงไกลครับ Acrobatic Finishing First Time Shot และ One Touch Pass ยิงจุดโทษและกัปตันซี่ครับ โอเคทุกคน ว้าวนะ ดอกแรก <laughs> เปิดได้ใครกันบ้างครับ พอแล้วผมพอแล้วเปิดดอกเดียวได้เลยพี่โดเป้าหมายของผมคือมีแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย